พามาชมฟาร์มจิ้งหรีดนะครับผมนี่ครับ เป็นจิ้งหรีดทองดำทองแดงนะครับก็จะมีจับทุกอาทิตย์นะครับผม นี่ครับใครสนใจทักหาผมโดยตรงเลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็อีกประมาณ สองสาม วันจับนะครับผมนี่ครับ จะให้ดูตัวนะครับผม นี่ครับขายส่งทั่วประเทศไทยนะครับผม ใครสนใจอยากได้จิ้งหรีดไปขายนะครับ หรือต้องการให้ผมไปส่งนะครับภายในภาคตะวันออกนะครับ ผมไปส่งเองนะครับราคาคุยกันได้นะครับขายราคาส่งนะครับ นี่มีจับทุกอาทิตย์นะครับใครสนใจก็ ทัก ข้อความหานะครับ นี่จะให้ดูตัวนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับก็คือไม่ได้เลี้ยง ไม่ได้ใส่เยอะนะครับถ้าใส่ไข่เยอะก็จะเกิดการตายนะครับผม นี่อันนี้ก็อายุได้สามสิบ วันแล้วนะครับผม อีกประมาณห้าวันก็จะจับนะครับผมนี่การให้น้ำจิ้งหรีดนะครับ นี่ครับดูตัวนะครับผม นี่ครับใครสนใจทักมาหาผมนะครับผม ขายส่งทั่วประเทศไทยนะครับผม นี่ นี่ครับก็จะเลี้ยงไว้หลายบ่อนะครับสลับหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับชุดนี้ก็จะจับอีก สองสาม วันนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นแบบต้มนะครับ นี่ครับให้ดูตัวนะครับต้มแล้ว ก็จะแพ็คถุงละหนึ่งกิโลนะครับผม นี่พร้อมส่งนะครับ ใครสนใจทักมาหาผมนะครับผมนี่ครับพร้อมส่งนะครับแพ็คละหนึ่งกิโล ถุงละหนึ่งกิโลแล้วก็จะใส่ถุงนะครับห้ากิโลนะครับผม นี่ครับผม มีจับทุกอาทิตย์นะครับสนใจทักมาหาเลยนะครับผม